ร์กจริงๆนะเนี่ย สงสาร
ได้ใส่เดี่ยวแล้วค่ะ
อย่า จุดที่หนึ่งครับมุมเลยจุดที่หนึ่งมุมหนึ่งมุม
แค่พอรู้
ไม่ต้องจับของใครจับของตัวเองกันเลย เจอไหม
เจอ
ใครบอกไม่เจอจับใส่เสื้อในตัวเองไม่เจอก็ไม่ต้องแล้ว ผู้หญิงก็ใส่เสื้อในอะไร ถูกปะเป็นร่องไป เนาะเจอไหมฮะถ้าไม่เจอขยับแขนยกขึ้นมาหน่อยแล้วมันจะเป็นร่องไปแหลมๆนั่นคือจุดที่หนึ่ง โอเคจุดที่สองครับ เลื่อนลงมาครับ จุดที่สองอยู่ในกล้ามเนื้อ หัวไหล่นะครับ วัดจาก คนไม่ได้เรียนพื้นฐานเนาะลืมไปถ้าคนที่เรียนพื้นฐาน แล้วปากกาไปแล้ว สามนี่ก็ได้ ปิดมันลบ หนึ่ง สองครับอยู่นี่ วัดจากที่หนึ่งลงมาก็ได้สองนิ้วมือนะครับจริงๆมันอยู่ตรงเนี้ยยกขึ้นไปมันก็จะนะเป็นร่อง นี่จุดที่สองตรงที่เราเปิดประตูลมตอนเรียนพื้นฐานหนึ่งอะเนาะ นะครับ สอง สาม สามหน้าสามหลัง ตรงกันนะครับเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อไบเซ็ปนะครับ ครับ วัดจากรักแร้ออกมาสัก3นิ้วมือนะครับนะ จุดที่สาม สี่หน้าสี่หลังตรงกัน ก็คืออะไรครับ ใต้รักแร้ตรงมุมนะครับกดดันขึ้น นะครับกดดันขึ้น โอเค จุดที่หนึ่ง อันนี้นอนนวดนะจะสบายหน่อย